สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถสวยคัดสภาพอีกแล้วนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับคันนี้สำหรับ Honda City นะครับเป็นตัวปี 2006 นะครับ ตัวนี้เป็น 7 สปีด 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ มือเดียวป้ายแดงใช้งานโดยประมาณ 180,000 กิโลเมตรนะครับ สดนะครับ 149,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีนะครับ สีสันเงาฉ่ำ 90% รอบคัน ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองชมลองเช็คไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลองทวีวัฒนานะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยสมบูรณ์นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นเกียร์ 7 สปีดนะครับ 1.5 ออโต้ระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า สะอาดสวย พร้อมใช้พร้อมโอนเอกสารภาษีไม่ขาดครับ ถ้าท่านชอบสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับในส่วนของ Honda City เข้าที่ City Club นะครับ แนะนำเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ จะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงการดูแลอะไรที่ไหนมีเทคนิคการใช้งานนะครับ ก็จะเพิ่มความรู้ให้กับท่านที่ใช้งานได้นะครับ จะได้ใช้งานได้อย่างสบายใจ เบาใจอุ่นใจเวลาที่รถจะต้องเก็บต้องทำนะครับ ก็จะได้รู้แหล่ง ที่ประหยัดประหยัดราคาดีๆ และที่สำคัญคุณภาพของอู่นะครับ อันนี้ก็จะมีการรีวิวจากสมาชิกในแฟนเพจนั่นแหละครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากครับ สีสันเงาฉ่ำรอบคันนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้แล้วนะครับ ตัวนี้ไปดูรถทดลองขับ ก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้ครับ เอาให้มั่นใจ เอาให้อุ่นใจสบายใจนะครับ ยางใหม่นะครับ ล้อเดิมนะครับ ตัวนี้ไปดูรถนะครับ ใครที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับ อยากจะรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านก็ได้นะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ ท่านไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ สวยเดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ กับปี 2006 นะครับ คันนี้ก็จดปี 2007 นะครับ ก็ลองชมดูก่อนนะครับ มีถูกใจบ้างหรือไม่นะครับสำหรับรถที่ลงนะครับ แต่คันนี้ต้องบอกว่ารถสวยเดิมๆครับ แล้วก็ใช้น้อยครับ ตั้งแต่ปี 2006 จนปัจจุบันนะครับ มีรถมาฝากให้สมาชิกเลือกชมเลยนะครับ มีหลากหลายนะครับ ทั้งราคาทั้งสภาพทั้งแบรนด์ทั้งรุ่นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนสนใจแบบไหน แต่ถ้าเน้นเรื่องสภาพก็คัดมาให้ ลำดับหนึ่งแล้วครับ ที่เหลือสมาชิกชอบคันนั้นๆ ก็โทรเจรจา ไปดูรถตรวจสอบเช็ครถทดลองขับ ก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับภายในก็สวยสมบูรณ์นะครับ สะอาดกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับสำหรับ Honda City นะครับก็เป็นถือว่าเป็นรถกลุ่มประหยัดนะครับ เป็น 1.5 ออโต้นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส สภาพเช็คให้เบื้องต้น ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ สีสันเงาฉ่ำรอบคัน ภายในสวยสมบูรณ์ครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สมัยนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นละอองนะครับ เข้าคาแคร์ดูดปื๊ดแป๊บเดียวก็สะอาดสวยๆครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานใช้ได้ครบทุกจุด ต้องบอกว่าภายในถือว่าใหม่เอี่ยมเลยครับ ชอบชมเช็คไปดูรถตรวจสอบนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ